ตอนนี้เจ้าพ่ายแพ้กับข้าแล้วอีกริด ต่อไปข้าจะเอาเจ้ามาเป็นพวก จงตื่นขึ้นซะ Arise ยอดเยี่ยม จงทำความเคารพแก่ราชาคนใหม่ของเจ้าซะ สุดยอด เกินไปแล้ว
เป็นเชี่ยอะไรเป็นเชี่ยอะไร เป็นเชี่ยอะไรเจ้านาย เป็นเชี่ยอะไรเนี่ยอยากโดนเดนไลท์ไหมอยากโดนเดนไลท์ไหมสัตว์
วันนี้นี่
เออ อยากโดนเดนไลท์เหรอ
ได้เวลาดาบคู่สองจินอู
ซองจินอูเหรอ ดาบคู่ซองจินอูเหรอ
อีกิจเจ้าต่อต้านเจ้านายแบบนี้ไม่ได้อีกิจ
มึงตีกูไอสัตว์
จงยอมจำนน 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 อีกิจ
ไอ้เหี้ยเหี้ย กูสัญญาก็ได้เป็นลูกจ้างมึงอีก
นี่แหละคือราชาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนราชาไม่ต้องการพึ่งพาใคร จำไว้
ถามว่าพ่อมึงกูเกิดไกลเลยไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นอะไรเลย มันล่องหนไปแล้ว อ้าวมีใครมึงเป็นไรอ่ะ เฮ้ยคุณเน็กกล่องนั้นน่าเปิดจังเลยอ่ะ เปิดให้ดูหน่อยดิ
อันนึงอันนึง นี่อะไร
อาจารย์ผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฮ้ย ไอ้กูลืมเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหลอดเวน
เกือบ
ไอ้เด็กเหี้ย
ไอเวนเอ้ยเอาให้เฮียดึงยังไงวะอ๋อคันโยก เข้ามาเลย แล้วกูบั๊กแทนไหมเนี่ย
ใช่ไหม ไปทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปเลยเหรอ
ไปเลยไปเลยมันจะมีรูอยู่ตรงขาวๆตรงนั้นน่ะขวาเลยขวาเลย
ขวาอยู่ขวาไม่กันโอ้ยตัวเหี้ย
ว้าย
แม่งทิ้งบล็อกกันกู ไอ้ชิวกูไม่น่าเผลอเก็บโซเลยมึงอย่าบังกูดิ ไอ้สัส เหี้ย เขาบอกมังกรแพ้ไฟฟ้ากูอยากลองเทสหน่อย เอ้า ถึงด้วยเหรอ
มังกรแพ้ไฟฟ้าส่วนคนแพ้ไฟ
กูยังไม่ทันได้ปาไฟฟ้าเลยสัตว์กูโดนก่อนละ
โอ้ยชิต
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ หมดจะ
ตายเหี้ยอะไรวะโคตรน่ากลัวเลย เอาไอ้นี่มันได้ปะด้านหน้ามัน
ตายแล้ว อะ กูเป็นอะไร ฮะ โอ้
โอ้มตายทีละ 50
เฮ้ยหาง โหตายไหม
ตายสิวะ <laughs> มึงถามแปลกๆนะโอ้โห
อ่ะโอเคโอเคโอเค
แอนโดรโม
เอา
Thank you, Dark Souls.
ต้องลงตรงนี้แหละ
เฮ้ยเหี้ย ตรงไหนวะ กูไปแก้ไหนสองอัน
เฮ้ยโอ้โห เอา
โอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ย
เชี่ยแม่งโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เคาน์เตอร์
ไปกินนะฮะเอาไฟฟ้าไปแดกไอ้สัส
ล้มแล้วน่ะ
โอ้ไฟ
ฮึบ โดนนะมึงอ้าวโหคุณเน็กเออ กูของงัดหน้ามึงสักทีอ่ะนี่แน่มึงลุง
เออ ไว้ เฮ้ยระเบิด
เอ้ยลุงเฮ้ยเฮ้ยสองรอบ
เอามา
เออ เอา ไม่ต้องเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเล่นหรือหนึ่งยิงเวทใส่มันคุณเน็กยิงยิง เออ ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาชิดมาชิด
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งอะไรล่ะ
แน่ใจแล้วเหรอว่าเจ้าจะเลือกทางนั้นนะพี่ชาย
มันมีทางอื่นให้ข้าไปด้วยเหรอ
มันยังเหลือบอสอีกหนึ่งคน
ตัวไหนอ่ะ
คนที่ยืนอยู่หลังเจ้า <laughs> โอ้โหไอสัตว์